แล้วก็มีนะจ๊ะ
แต่แม่ก็แรงไม่ใช่หรอ
ครับ
พี่ฟิล์มเสียงดังอยู่แล้ว
เงียบเลย
ไปเลยจ้ะไปไหนตามของเราเลย
ขอขออนุญาตไปที่ดรา
ดราม่าเลยดีกว่า
บัตรบัตรบัตรที่เรา
อ๋อนี่ก็นึกอยู่นะว่าเรื่องอะไร
ครับก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
ครับ
เราได้ทราบข่าวกระแสที่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ทราบครับทราบครับ แต่ว่า
เห็นมันแบบว่าคิดไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดราม่าหรือว่า
เอ่อก็ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่าครับ แต่ว่าไม่คือเรื่องนี้เรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่อะครับ
เรา
ก็ปล่อย
เราพอจะทราบราคาบัตรก่อนหน้านี้ไหมว่ามัน
ไม่ทราบเลยครับ ทราบพร้อมทุกคนครับ ทราบพร้อมทุกคนเลย benefit อะไรก็ทราบพร้อมทุกคนหมดเลยครับ
พอเป็นกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ยความรู้สึกของเราสองคนในฐานะเป็นพี่
ห่วงเขาไหม
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกไม่ดีครับ รู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับ คือด้วยความเข้าใจผิดในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของของพวกของทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ครับ
มีมีการให้แอดมินสื่อสารกับบ้านแต่ละบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสื่อสารกันเอง
หมายถึงหมายถึง
คุยกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยในแชทในด้อม
ตัวตัวตัวแทนคุยกับแฟนคลับอ่ะเรามีปะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
อืม
ให้ให้ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการทั้งหมดเลย
ครับ
อย่างตัวแจมรู้สึกไงบ้างครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็เสียใจเหมือนกันพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้นผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุกๆคนเหมือนพี่ฟิล์มบอกเหมือนกันครับสุดท้ายแล้วก็ก็เห็นใจทั้งทั้งทุกๆฝ่ายจริงๆผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรพี่ครับตามนั้น
แต่หลังจากนี้จะจะเป็นอีกแคมเปญหนึ่งออกมาไหมครับหรือว่าพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่า
อ๋องานนี้ cancel ไปแล้วครับ
อือฮึ
ถ้าโปรเจกต์ต่อไปก็ฝากติดตาม ก็ก็คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับผม
แอบเสียดายไหมอยู่ๆแบบว่าก็ถูกยกเลิกไปเลย
ก็เสียดายนะครับ ก็อยากอยากเจอแฟนคลับด้วย เพราะว่า
ครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลง ด้วยการด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วย
อืม
จริงๆตัวของเราทั้งคู่อ่าทราบไหมว่านอกจากที่แฟนคลับเข้าไปดูมันจะมีอะไรที่ที่แบบสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนคลับในงานนั้น
ไองานงานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมมาไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยรู้พร้อมแฟนคลับเลยไม่ว่าจะราคาบัตรหรือ benefit ต่าง
เห็นข่าวจากไหนเอ่ยจากทวิตเตอร์
ผมเห็นในทวิตเตอร์ครับ
ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่ครับก็เห็นในแท็กขึ้นมาผมก็เอ้ามีเรื่องอะไรกันเนี่ยก็เลยเข้าเข้าไปอ่านดูก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยพี่ครับ
อ่ะทั้งคู่ได้คุยกันไหมเราสองคนได้คุยกันบ้างปะ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะไปยังไงต่ออะไรยังไง
จริงๆตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันครับก็
ไปนานแล้วไปนาน
ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่างที่ฟิล์มบอกนั่นจริงๆครับ
ใช่ครับ
อืมอย่างตัวของแฟนคลับเองเขาค่อนข้างห่วงความรู้สึกเราสองคนได้มีแบบว่า feedback กลับไปยังไงบ้าง
อ๋อ ครับก็ก็ขอบคุณที่ที่เป็นห่วงพวกเราจริงๆพวกเราไม่ไม่เป็นไรครับพวกเรายังอยู่ดีครับ
อืม
<laughs> เรายังอยู่ดี
คุณฟิล์มบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างครับแบบแฟนคลับค่อนข้าง
ก็ ก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับไปครับ แต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณทุก ทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับ เพราะว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายครับ
รอติดตามโปรเจกต์หน้าดีกว่าเนาะ
ใช่ก็ฝากติดตามโปรเจกต์หน้าของพวกเราทั้งสองคนดีกว่าก็บอกได้เลยว่ามีแน่นอน
ครับ ครับพี่
มีแน่นอนครับ ก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
ซีรีส์ค่ะ เปิดกล้องไปแล้ว กระแสดีตั้งแต่แบบวันแรกที่เริ่มเปิดกล้องเลย เป็นยังไงบ้างพูดถึงแฟนๆหน่อยที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เออตั้งแต่วัน
ครับ
โอ้
เปิดกล้องเลย
ขึ้นสองแสนเลยเนาะวันนั้นแบบวันนั้นเซอร์ไพรส์จริงพี่ก็พวกเราก็ถ่ายอยู่ทั้งวันเลยก็แอบแอบส่องบ้างแต่จริงๆก็ไม่ว่างแหละก็แอบมาดูก็เห็นแบบแฟนๆเขาก็ให้ความสนใจกันเยอะมากตั้งแต่เราถ่ายอะไรที่อยู่ในกองกิจกรรมบางอย่างอย่างเงี้ยนี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ที่ที่ไปถ่ายแล้วแบบมีมีการทำแบบกิจกรรมอะไรแบบนี้ในกองไงครับก็ขอบคุณขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราขนาดนี้จริงๆเปิดมาขนาดนี้แล้วก็หวังว่าตอนแรก อี พี แรกมาก็คงจะถล่มทลายกว่านี้ ครับ
เราเราสองคนต้องแบบจูนอะไรกันไหมในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะบทมันอาจจะต่างจากคุณชาย
character ครับ character ครับแค่นั้นเองแล้วก็ถ้าถ้าเป็นการทำงานพี่ฟิล์มก็รู้รู้กันอยู่แล้วเวลาทำก็ ก็เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมผู้กำกับก็คนเดิมทีมงานก็ทีมเดิมครับก็มีแค่ character ที่เป็นการบ้านของพวกเราที่ต้องไปทำการบ้านตรงนั้น
เออ
มันต้องจูนเนี่ยแค่นั้นเอง
แต่ love scene อะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันก็จะแบบว่า ไม่เหมือนเดิม
มันจะเป็นรูป
อันนี้ติดตามครับไม่ spoil
เออนี่อันนี้ต้องรอดูดีกว่า
มันจะเป็นรูปแบบไหนแบบนี้สักนิดไม่ได้เหรอเธอ
ไม่ spoil ครับ ถามมาก็ตอบถามมาก็ตอบว่าเหมือนเดิมว่าไม่
ดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่า
spoil ครับ
เออ
ไม่ spoil ต้องไปติดตามในซีรีส์เอง
ไอ้บอก
เออการการันตีให้กับทางแฟนคลับยังไงบ้างครับ
ว่าฟินแน่ๆไหม
เออไม่รู้ว่าฟินไหมแต่ว่าก็มีครับมี
ครับ ไม่ผิดหวังอ่ะเอาจริงไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เห็นว่าจริงๆเราจะมีคืนกำไรบางส่วนให้กับแฟนๆด้วยใช่ไหมเผื่อแฟนๆที่อยากรอดู
ก็มี ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแฟนคลับเรียกอันไหนว่ากำไรอะครับ แล้วทำไงอะ
เออ
เออ
ถอดเสื้อก็กำไรแล้วค่ะ
เออ
ครับ
โอ
เห็นไหมตอ้บแทน
ก็อาจจะมีบ้างกำไร
เออเออ
กำไรมากน้อยก็อยู่ที่ความคิดแต่ละคน
นะ
ถอดสองคนก็คูณสอง
เอ้ย
เออ
อันนี้ต้องต้องรอดูต้องรอดูเฮ้ย
บางคนเขาจะคูณสี่ก็ได้นะ
เออ
เอาสิปลาพอได้ไหมนะ
โอเคไหม
มีอะไรอีกไหม
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยฝากหน่อยให้แฟนๆแบบติดตามใครแบบอยากดูความ
เอาฝากฝากฝากอ่ะ รับ
ครับผม
เรียวของคู่เราในในการถ่ายทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก
ก็สำหรับซีรีส์เนาะของพวกเราทั้งสองคนก็เข้าไปติดตามได้ใน
็ อ่ะครับพี่
Twitter Official ของทาง Law of Attraction ครับ
Law of Attraction ครับ
ก็สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆของซีรีส์เรื่องนี้ได้
ครับผม แล้วก็
ส่วนชีวิตส่วนตัวฮะ
มีอีก มีอีกเยอะเลยในอย่าง One Connection นี้ก็ตามคอนเทนต์เราเยอะแยะมากไงก็ฝากเลยนะครับมีกิจกรรมอะไรที่พวกเราผมกับพี่ฟิล์มทำร่วมกันนะครับก็มีอีกเยอะแยะมากมายอย่างงานอย่างเงี้ยก็มาเจอกันได้นะครับตามงานแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้พี่ พูดขึ้นมา
พูดเถอะ พูดขนาดนี้แล้วพูดเถอะ
<laughs> นั่นแหละครับนั่นแหละครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วยที่มาเก๊านะครับ
ใช่ครับที่มาเก๊าครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามแล้วก็ไปเจอกันที่มาเก๊านะครับ
ครับ
ได้จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ